เกมนี้ถ้าเฉินชนะโบเราก็จะกลับเข้าสู่บัลลังก์อันดับหนึ่งอีกครั้งนะครับ คือเรามี combo สูตรอภิมหาโคตระโหดเลยครับ มีลูอี้ มีดอเรีย มี boltbaron นะครับโล ไปไหนจ้าน้องสาว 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 น้องสาวนะเอเนตใช้พลังสายฟ้ากระจกมืดตาย อ้าวแม่สาวโจ๊กเกอร์ ไปไหนใช้พลังสายฟ้ากระจกมืดตาย โอ้โห เล่นต่อได้โคตรบางเลย เรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆตึงบุ้มบุ้มบั้มบุ้มบั้ม skill หนึ่งเกมนี้ถ้าเฉินชนะโบเราก็จะกลับเข้าสู่บัลลังก์อันดับหนึ่งอีกครั้งนะครับ ตัว boltbaron ถ้าผมจะเก็บอันดับหนึ่งเอาเลขหนึ่งมาก็ไหวเอ็นชิวนะ ผมบอกแล้วว่าไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เราก็จะกลับสู่บัลลังก์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน top ซี วี ประมาณ ห้าสิบ บวกๆนะครับ แบบว่าก็ top ร้อยอ่ะมีแต่แบบเวอร์เวอร์ตึงๆนะครับ มาดูกันว่าเราจะไหวกันไหมนะครับ แต่ spoil ไว้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เอามาจากในไลฟ์แบบ เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะคิวอยู่คนเดียวก็คือเล่นโคตรโหดโคตรที่จะมันเลยครับ มาชมกันนะครับทุกคนเราเจอสตรีมเมอร์ด้วย โอ้โคตรยาก การ draft ตัวส่วนใหญ่ใน COV ก็คือเขาไม่ค่อย draft กันนะครับ เขาจะเล่นตัวที่เขาเก็บเม็ดกันนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็คือถ้าจะเลือกตัวพยายามมาเล่นแบบตัวที่มันโหดๆตัว meta นะครับ พยายามแบบอยากเลือก ตัวที่มันแพ้ทางนะครับ การเลือกตัวละครก็คือการ draft ตัว เปอร์เซ็นต์การแพ้มันไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเจอคนเก่งๆเข้าไปอีกก็คือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าตัวเราแพ้ทางนะครับ แต่ถ้าใน COV boltbaron ผมคิดว่า ค่อยหวั่นไหวตัวอะไรนะครับ เพราะตัวเราแบบโหดจัดๆอ่ะใครที่เล่นแบบตามผมอ่ะเอาแบบนกกระจิกมาเล่นน่ะโคตรโหดอ่ะมันเล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยเล่นตั้งแต่เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทุกคน เอ็นเน็ตตอนนี้ก็คือว่าแบบ โคตรเถื่อนอ่ะผมเจอทุกเกมอ่ะก็คือ support ผมเจอทุกเกมเลยนะครับแต่ถ้าทีมมันเข้าจังหวะแอนเน็ตดีๆ ulti ของแอนเน็ตก็คือมันสามารถ stun ขัดศัตรูได้แล้วก็เพิ่มก่อให้ทีมเราก็คือค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับถ้าเจอทีมดีๆเกมนี้ก็คือเรามี combo สูตรอภิมหาโคตระโหดเลยครับมีลูอี้มีดอเรียมี boltbaron นะครับโลไอตัวดอเรียสามารถรี ulti ให้ลูอี้เรียกสองครั้งก็ได้หรือว่าจะอัน ulti ให้ผมแบบ ulti สองครั้งแบบ เทพเจ้าสายฟ้าใช้พลังของสายฟ้ากันจัดความมืดนะครับแบบว่าอภิมหาโคตระเวอร์เลยครับตอนนี้boltbaron เราโดนแบบ ulti ระยะ ulti เราสั้นโดน เหลือแค่แปดวิแล้วก็ cooldown มันนานขึ้นสิบห้าวิใช่ไหมครับพอมีดอเรียปุ๊บก็คือมันตัดปัญหานี้ไปเลยครับถ้า ulti ของดอเรียรีให้เรานะครับเราก็แบบ แปลงร่างเป็นเทพพระเจ้า เรื่อยๆนะครับ เทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอเทมดาบสายฟ้ามันจะปรับใหม่นะครับ คนยิ่งเยอะมันยิ่งช็อปช็อตแรงนะครับ โอ้โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะมันนะครับ เดี๋ยวแบบ patch หน้าอีกไม่กี่วันนี้เขาจะแบบ re item ใหม่หลายๆอย่าง แล้วก็ meta อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมมาวิจัยตัวไอเทมสายฟ้านะครับ ก็ขอคนดูช่องผมที่น่ารักทุกคนทุกท่านคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฉันทำคลิปต่อๆไปนะครับ เกมนี้ดูจากตัวก็คือเราแค่แพ้ตัว มาจ้าต้นเกมตัวเดียวนะ แต่ถ้าของเรานำก็คือแบบว่าเราไม่แพ้สักตัวเลยครับ ตัวคีร่าก็หวานแอนเจี๊ยบนะครับ
何？
มาจ้าทีมตรงข้ามเหมือนเป็นพี่นิกนิกด้วยนะครับ เป็นสตรีมเมอร์นะครับ ก็เพิ่มความยากเข้าไปอีกนะครับ ตัว boltbaron ฟาร์มเกมนี้ แนะนำก็คือว่าเราแบบฟาร์มสูตร ที่ผมแบบชอบเล่นประจำก็คือทำให้ blue เราขึ้นช้านะครับ เราจะไปฟาร์มเริ่มตั้งแต่ blue ก่อนนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคในการทำให้ blue เราขึ้นช้าเราก็จะสามารถ fight Abyssal Dragon นานได้นะครับ หรือว่ามาเอา Dark Slayer ได้ทีมตรงข้ามจะเข้าป่าเรายากนะครับ ถ้าเราเอา Abyssal Dragon ทีมตรงข้ามจะแลก Dark Slayer พอเราแบบเอา Abyssal Dragon เสร็จ blue เราก็จะยังไม่ขึ้นเราก็จะสามารถมากัน blue ได้มาเอา blue ต่อได้นะครับ กันเขามาเวทป่าเรานะครับ หรือว่าเทคนิคนี้มีป่าหลาย ๆ ท่านก็ใช้กันนะครับ ตัว boltbaron ก็คือว่าทุกคนมันแบบต้อง skill หากินคือ skill หนึ่งนะครับ ต้องอัพ skill หนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ตัวมันแบบ skill หนึ่งเพิ่มเกราะแล้วก็ดูดเลือดนะครับ ตัว boltbaron ครบเครื่องนะครับ ผมบอกเลยว่าครบเครื่อง ใครที่มือใหม่ ๆ ก็คือแบบมันแค่แบบ skill หนึ่งตีธรรมดา skill หนึ่งตีธรรมดา แล้วก็พยายามเหมือนเล่นกับเล่นลอเลี้ยวอ่ะหลบ skill นะครับ ฟาร์มให้หมดนะต้นเกมเราก่อน สี่ นาทีก่อนเวล สี่ ไม่ใช่ สี่ นาที ก่อนเวล สี่ ตัวเรายังอ่อนๆนะ เพราะว่าเราจะต้องมี ulti ซะก่อนนะ ตัว boltbaron จะมีพลัง แต่ถ้าเราเอานกกระจิกมา ยิ่งมี ulti เรายิ่งโหดนะครับ นกกระจิกอ่ะก็คือว่ามันจะแบบ ตีเป็น True Damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ความเร็วเรายิ่งเร็วนกกระจิกเรายิ่งตีเร็ว damage เรายิ่งมาเร็วนะครับ แผนหน้าถ้าคู่กับดาบสายฟ้าอีกก็คือเถื่อนอ่ะ ผมมองว่าน่าจะเถื่อนนะครับทุกคน เล่นได้นะครับ ผมมานะครับ ปิดได้นะครับ ป่ามันจบบนนะครับ เอาสุดได้เรามี ulti นะครับ เรามาปิดสี่นะครับ เล่นได้ครับ เอาสูตรได้ครับ มังกรขึ้นนะครับ เรา punish มาพอดีเลย เรามีสี่ตัวนะครับลูอี้มีเรียกก็สามารถเอาสุดได้นะครับ พยายามลาดให้ได้นะครับ ถึงเราไม่มี ulti ก็เถอะ เออลาดให้ได้เล่นต่อได้นะครับ ค่อยๆนะครับ เราเอานกกระจิ่งมาก็คือเราไม่มีเกาะพยายามอย่าเข้าไปในวงไฟถ้าคิดว่าเข้าไม่ได้นะครับ อย่าเข้าไปแบบแท้งอ่ะ เราพยายามอยู่อยู่ข้างหลังตีเป็น carry นะครับ โบมันมีระยะนะครับ เราเล่นตัวโบพยายามเล่นกับศัตรูระยะ แล้วก็หลบ skill ให้ได้นะครับ แล้วก็สูตรการชนเลนกับคีล่าก็คือแบบ เราอย่าแบบโดน skill หนึ่งของคีล่านะครับ คีล่าแค่ skill หนึ่งก็คือ skill หากินอ่ะ ถ้าโดนแบบตัวเรามันจะปล่อย ถ้าทำ damage เพิ่มไปอีก มันจะปล่อยแบบร่างเงามาทำ damage ใส่เรานะครับ เราก็แบบพยายามอย่าโดน หรือว่าถ้าโดน skill หนึ่งปุ๊บ อย่าให้คีล่าได้ทำ damage ต่อนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบ พอร่างเงามามันจะ damage มันจะแรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าเรามีแบบตัว boltbaron หลายๆคนถามว่ามันเก่งตอนไหนก็คือเรามีดาบ ม่วงเราก็เก่งนะเล่นได้ครับ stun ครับ เคตายครับ ต้นเกมเราพยายาม timing อย่าเสียนะครับ ทุกคนพยายามฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน เราสักเวลแปดเวลเก้าเวลสิบตัวเราจะโหดเลย แบบโหดอะถึงเวลาของเราแล้วนะครับ ต้นเกมก็คือ timing อย่าเสียเราฟาร์มครับ ถ้าเล่น jungle นะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเลย blue เราค่อนข้างที่จะสำสำคัญนะครับ patch เนี้ยเราไม่ควรแบบ ไม่แนะนำให้ให้ mage ให้ carry ให้อะไรนะครับ เพราะว่าแบบตัวเราแบบต้องใช้ ulti ในการ re cooldown นะครับ re cooldown ulti ใช้ blue ในการ re cooldown ulti แต่เกมนี้มีแบบดอเรียก็ไม่จำเป็นต้องมี blue ก็ได้นะครับ เล่นได้นะครับ ผมมาครับ สี่นาทีเล่นต่อได้นะ เอาสุดนะครับ อะอะโอ้โหช็อตนี้เราโดนแบบ แอนเน็ตอันติดขัดนะครับ แบบว่าเถื่อนจัดอะตอนเนี้ย เอ้ยเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวเราแบบเกมเนี้ยเราชนะตัวโจ๊กเกอร์นะครับ ชนะตัวโจ๊กเกอร์ ชนะตัวบางๆ เรายิ่งชอบแบบบอกว่าตัวบางๆ เรายิ่งชอบเกมนี้ส่วนใหญ่เป็นบางๆหมดเลยนะครับ เออฟาร์มไปฮะฟาร์มไป โอเครอมีรอดาบม่วงเราจะเล่นสุดนะครับพอเราไม่ได้ดาบม่วงปุ๊บก็คือแบบ ตัวเราจะโหดอ่ะมันจะแบบเก็บ stack สอง stack แล้วก็ปุ๊บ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 เราจะตีไวนะครับ damage เราจะสุดเลย ผมมานะครับ เอ้ยเล่นได้นะเนี่ยพี่น้อง ulti ครับ ใส่ยัดสุดครับ ถอย ตันโอเค มังกรขึ้นนะครับ ก็คือเราเล่นป่าก็คือพยายามเอา object เยอะๆนะครับ มันจะทำให้ทีมเราเงินรวยกว่าทีมตรงข้าม แล้วก็ได้ buff พวกมังกร ถ้าเป็น Abyssal Dragon เราจะได้แบบสายฟ้า buff มังกรมาเล่นนะครับ damage เราจะเพิ่มขึ้นนะ เวลาตี creep ตีอะไรเราจะแบบแรงขึ้นนะครับ ถ้าได้ buff Dark Slayer มันจะปล่อย vanguard ทำให้ creep เราถึกขึ้นนะครับ มันก็เป็นข้อดีคนละอย่างแต่แบบทั้งสองอย่างก็คือถ้าเราตีได้อันไหนเรารีบไปตีนะครับ เอ้ยคีร่าว่าไงจ้าน้องสาว ยาไม่ โอเค เสียกลางช็อตนี้ก็คือแบบ เสียกลางเฉยเลยว่ะ ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ เห็นไหมทุกคนถ้าเราเสียกลางปุ๊บอะทีมตรงข้ามจะไปปิดบนเราจะไปปิดล่างเราก็คือง่ายนะครับ ไม่มีศัตรูเห็นนะป้อมกลางค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ถ้าแบบ ให้กันน่ะ อย่ากันบนเลยให้มากันกลางนะครับ กลางเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับทุกคน เอ้ยบนเสียว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเย็นไว้เย็นนะเอาบูก่อนนะครับ เรียกผมได้นะที่จริงอะให้ผมไปทำอะเรียกผมก็ตายหมดแล้ว ไปปิดนะครับโอ้โหตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปเก็บงานได้อยู่นะครับ หนึ่งเรื่อยๆครับ ไปไหนจ้าเอาโจ๊กเกอร์อะ ผักโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ตายนะครับ ก็คือถ้าเราจะ kill คนอ่ะ เราเล็งตัวทำ damage เขาก่อนนะอะอย่าไม่เตะอย่าไม่เตะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะคานิจิวะสวัสดีค่ะโอเค เรารอดนะครับกับบอกครับ เราจะซื้อแบบ แหวนฟ้าต่อนะครับ มันจะแบบแหวนฟ้านี่มันจะแบบการเวทแล้วก็ได้เกาะกายภาพด้วยนะครับ แล้วก็แบบได้ลด cooldown ได้เลือดค่อนข้างที่จะคุ้มนะ พอเราได้ชิ้นนี้ก็ถือว่าเราได้การเวทมาแล้วนะครับ เอ้ยปิดได้นะเนี่ย เอ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มต่อครับ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะหนึ่งนะ จังหวะหนึ่งจังหวะเราแบบโถมยับยับอะมือเราต้องไวนะ กดทำกด skill หนึ่งกดทีธรรมดากด skill หนึ่งกดทีธรรมดาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนเรารีบเรียกเกินว่ะ เรายังไม่เอาแดงเลยอะ ไปไม่ได้นะ เอาแดงก่อน แดงก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ แบบ มาลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ เย็นไว้พี่น้องผมต้องไปเล่นว่ะผมต้องเป็นเป็นตัวแท้งนะครับ ผมมาครับพระเอกมาแล้วจ้า ใส่สูทได้นะจ๊ะ ไปไหนจ้าน้องสาว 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 น้องสาวนะเอเนตใช้พลังสายฟ้ากระจกโคมืดตายครับโอ้โห โจ๊กเกอร์หนีไปแล้วนะครับอ๋อกดยอมแพ้ ใช่เหรอพี่น้อง ใช่เหรอพี่น้อง ulti เราแบบสามสิบห้าวิเลยว่ะ ต้องรอ ulti มาแล้วก็ค่อยเล่นนะครับ ตัวโบ๊ะแล้วอ้าวอ้าวอ้าวคีล่าอ้าวอ้าวไม่สาวน้อยอ้าวแลกไวโอไปได้ ไม่คุ้มนะช็อตเนี้ยก็คือแบบ ป่าเล่ carry ว่ะไม่คุ้มเลยเพราะว่าเราได้ kill นะเกมนี้ช็อตเนี้ยคีล่าแบบตัดสินใจผิดพลาดแล้วนะ เพราะว่าผมยังแบบ ตายแค่หนึ่งตัวนะ ผมเกิดนะครับ เอาหมดอะตอนนี้ damage ผมแบบลนแล้วนะ เวอร์แล้วนะ ตอนนี้เราเอาสุดได้นะครับ Dark Slayer ได้นะแปดนาทีค่อนข้างที่จะเวลาแบบเวลาสำคัญเลยป่าเขาตายด้วยก็คือเสีย Dark เราจะขึ้นบ้านง่ายนะครับ ผมไปปิดหลังได้นะครับ เราทีมตรงข้ามมานะครับโจ๊กเกอร์อ้าวแม่สาวโจ๊กเกอร์ ไปไหนใช้บอลเราใช้บอลเราตายโอ้โห เล่นต่อได้โคตรบางเลยเรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆดึงบุ้มบุ้มบั้มบุ้มบั้ม skill หนึ่งเรื่อยๆบุ้มบั้ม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  skill หนึ่งเรื่อยๆตีธรรมดา หนึ่งบุ้มบ้ามได้มาสี่ kill นะครับ เอาด้าตอกได้นะครับ
Shadow Enemy dominating. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy quad kill.
ไอ้เชี่ย เฉินเฉินแม่งสิบหนึ่งว่ะ
โหเจอบางๆโอ้โห ulti ดอเลียให้เราโห เจอบางๆแบบนี้ก็ก็คือเฉินโคตรชอบเลย ยิ่งเป็นแม่สาวน้อยก็คือเอาสุดนะเราเอาสุดนะเกมนี้เราจะแบบ ออกเป็นดาบฟ้านะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามเขาเป็นคีล่าเป็นโจ๊กเกอร์นะถ้าเขา ulti กดมาแปลกเราเรากดแบบ ดาบฟ้าไปสวนเราจะแบบรับ damage ได้เยอะเลยนะแล้วก็เราก็จะไม่ตายนะเราก็จะสามารถสวนได้นะครับ ตายไปไหนยะ เออไม่ตายอ้าวยาไม่เตะ เออเข้าวงครับกลับเข้ามาเล่นต่อจ้า คีล่าก็คือเขาแยกดันแล้วว่าคีล่าไม่เล่น fight แล้วว่ะรู้ว่า fight สู้ไม่ได้อ้าว ไล่ไม่ค่อยทันว่ะ เอ้โจ๊กเกอร์ได้นะเนี่ย ตายจ้าเรื่อยๆครับ skill หนึ่งเรื่อยๆง่ายๆตัวเล่นง่ายนะ skill หนึ่งเรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆ skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง มี skill อะไรเราก็กดไปหมดนะครับเล่นโบ๊ะง่ายๆเลยง่ายๆเลยทุกคน เห็น skill อะไรแต่พยายามกด skill หนึ่งนะเก็บ stack แล้วก็กด skill หนึ่งนะครับ หรือว่าบางช็อตเราสามารถกดแบบ skill สองสองครั้งได้นะครับ เพื่อ stun ศัตรูนะครับแต่เราต้องดูช็อตด้วยแต่ส่วนใหญ่เราใช้แบบเน้นใช้ skill หนึ่งเป็นหลักนะครับเน้นใช้ skill หนึ่งเป็นหลักเพราะเราจะดูดเลือดแล้วก็ได้เกาะมานะครับแล้วก็สามารถหลบ skill ศัตรูได้ เพื่อนเรียกเอา blue ก่อน เรียกอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเรียกอีกครั้งหนึ่งผมเอาบูอยู่ตะกี้ผมมาครับพระเอกมาแล้วใช้พลังสายฟ้ากระจกความมืด หนึ่งเรื่อยๆครับหลบไปหลบมาครับ ไปไหนจ้าน้องสาวไปไหนจ้าน้องสาวไปไหนจ้าน้องสาวไม่สาวน้อยต่อได้ครับเอาเอาบาแหลกครับ ไอริ ไอริเอาสุดว่ะอ้าวคีล่าตับเวฟว่ะ คีล่าเป็นงานจัดเลยว่าเขาแคบคลิปหลังหมดเลยว่าขึ้นบ้านมันจบได้ไหม อ้าวคีล่าโอ้โหตัดคลิปว่าเป็นงานจัดเลยว่าไม่ได้แล้วก็เอาบนได้นะครับเราไปเราไปเอาบาเลตวนต่อได้เอาสามทางนะครับเราคลิป ตุนต้าตรงแต่งแต่งตองหมูอ้วนคลิปหมูอ้วนนะครับ คีล่าไม่มาแล้วก็เอาดีรออะไรอ่ะคีล่าไม่มาจ้าเอา ได้นะครับค่อยๆครับ skill หนึ่งเรื่อยๆครับ skill หนึ่งเรื่อยๆ skill หนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่งอ้าว
The melody of the past
ป้อมในของเราถูกโจมตี
still Enemy legendary.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
โอ้ไม่ตายไม่เชื่อกว่าจะ ตาย
Tower has been destroyed.
ตายเพื่อนจบได้ไหมไม่ตายตีบ้านตีบ้านไวโอตีบ้านไวโอตีบ้านไวโอตีบ้าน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 โอ้โหเคลียร์คลิปได้ถอยก็ได้นะครับรอผมได้ พี่น้อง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 ไหวไหมพี่น้องพี่น้องไหวไหมพี่น้องอ้าวจบนะจ๊ะจบนะจ๊ะเอาเอาเอายาไม่เตะโอ้โห โอ้โห ไม่จบว่า ที่นงข้ามกันได้นะครับแต่ถ้า late game ก็ โจ๊กเกอร์ไม่ไหวแล้วนะตัวมาจ้าก็คือมันจะเก่งแบบหลังสิบห้านาทีเขามีของแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับตัวมาจ้าเนี่ยมันจะกดตัวมันจะต้องกดต้นเกมนะแล้วก็ตัวโจ๊กเกอร์อะ แต่ตัวแบบ ตัวยุ้ยตัวเอ็นเน็ต ก็เกม late ๆอยู่แต่เกมนี้เอาเรายากกว่าถ้าเราไม่ยืนนิ่งให้มันใช้ skill นะครับ คีล่ามันก็ตัวต้นนะครับทุกคนแบบหลังๆก็คือไม่เก่งแล้วนะถ้าของแบบของเท่ากันนะคีล่าไม่เก่งแล้วนะครับเกมนี้แบบตัวเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าแบบฝั่งเรา late หมดเลยอะ ใช้พลังสายฟ้ากันจากความมืด ตึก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 ว่าไงจ้าไม่สาวน้อยอ้าวไม่สาวจ็อกเกอร์ skill หนึ่งดูเลือด
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อ่าฮะ ไอ้เชี่ยนี่น่ารำคาญลูอี้ครับ
ดูเลือดโอ้โห เกือบตุยจ้าจบได้จ้าช็อตนี้คือจบของจริงครับ โอ้เราคิวอยู่คนเดียวเลยว่า ยี่สิบสอง คิว เราคิวไปแล้ว สิบห้า คิวนะครับ แบบว่าเกมนี้ตัวเรา late game หมด แต่ต้นเกมเราเล่นได้นะครับ เกมก็ง่ายครับ หวาน and เจี๊ยบไหว and chill นะครับ คลิปคืนที่หนึ่งเราก็แบบ ทำสำเร็จนะครับ แต่ตัวแบบฟลอเรนติโนแต้มเขาปาไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วอ่ะ ผมเอาอะไรไปตามอ่ะ โคตรเวอร์โคตรสุดเลยว่ะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ ห่างกันเยอะเกินอ่ะ ยาไม่เต้พี่น้อง เราก็บวกมาอ่ะ เจ็ดสิบสอง เองเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ บวกน้อยจังวะ ปกติมันต้องบวกร้อยอัพนะครับ แต่เราก็เวอร์แล้วเกมนี้แบบ เวอร์จัดอะ ดอลุงดอเลีย แบบลูอุงลูอี้ โบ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 บาลอน เจอกัน combo นี้เข้าไปแบบมีสยองอะ สยองกึ่ม ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูดิ สามตัวได้เหรียญทองหมดเลย ตัวลอลิง ดอเลีย ลูอี้ แล้วก็ผมนะครับ ตัวมัน โอ้เกินน่ะ ดอเลีย ถ้าคนไม่ใช่ดอเลีย ถ้า combo เป็นน่ะ เลือกตัวมา combo กับตัว โกงนะครับ แล้วก็ตัวลูอี้ ถ้าแบบเรียกแม่นๆ ดูเกมเป็นคุมเกมทำเกมได้ก็คือ สุดนะ โอ้โห damage เราเกือบเยอะสุด แล้ว damage เยอะสุด teamfight เยอะสุดนะ teamfight ปาไป เก้าสิบห้า โอ้โห เหมือนอยู่ทุก fight อะ เอาทุก fight เลยนะเฉินน่ะ แบบ เหมือนสนามโชว์อะ ขึ้นที่หนึ่งมาต้องเอานะ สิบห้า คิว โอ้โบเราก็ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเราก็ ทำสำเร็จ <sighs> เหลือแค่โบไม่ใช่ เหลือแค่ตัวฟลอเรนติโนนะครับ ดูกันว่าอาทิตย์นี้เราจะไหวกันไหมฟลอเรนติโนไปกันต่อจากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่กับเราเฉยๆนะครับ วันนี้เสนอคำว่า开学เปิดเทอม认真学习好好练游戏。
厉害。